พระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตราที่ ห้า ถึง สิบหก ยกเว้นมาตราที่ สิบสอง จัดทำโดย นางสาวโสฬส คงจร รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองสามสี่เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สาขาคหกรรมศาสตร์ศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี เสนอ อาจารย์สุภาพ เทียมอิสระ พรบคอมพิวเตอร์คืออะไร พรบคอมพิวเตอร์ คือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ว่านี้ก็เป็นได้ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน รวมทั้งระบบต่างๆ ที่ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันควบคุมการกระทำความผิดที่จะเกิดขึ้นได้จากการใช้คอมพิวเตอร์ หากใครกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้ ก็จะต้องได้รับบท การลงโทษตามที่พรบกำหนดไว้ มาตราที่ ห้า พฤติกรรมใช้ username หรือ password ของผู้อื่น ล็อกอินเข้าสู่ระบบ ฐานความผิดมาตราที่ ห้า ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จำคุกไม่เกิน หก เดือน ข้อนี้ข้อแนะนำ ไม่ใช้ user หรือ password ของผู้อื่น และห้ามไม่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ถึง password ของตน มาตราที่ หก พฤติกรรม นายกเป็นผู้จัดการระบบคอมพิวเตอร์ และทราบรหัสผ่าน และชื่อผู้ใช้บริการของพนักงาน และกรรมการทั้งหมด และนำไปเปิดเผยแก่บุคคลบุคคลภายนอก ก็ถือเป็นความผิด ฐานความผิด จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อแนะนำ ไม่ควรนำข้อมูลของผู้อื่นไปเปิดเผย มาตราที่ เจ็ด พฤติกรรม เจาะระบบหรือการบุกรุกทางคอมพิวเตอร์ เช่น นายกแฮกเกอร์ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เจาะระบบป้องกันรักษาความปลอดภัยของหน่วยงาน เพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูลในเว็บไซต์ โดยที่หน่วยงานนั้นไม่ได้อนุญาต ถือเป็นความผิดตามมาตรา ฐานความผิด ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน จำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อแนะนำ ดังนั้น หากนายจ้างหรือเจ้าขององค์กร และผู้ที่ควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ เข้าถึงซึ่งข้อมูลของลูกจ้างผู้อื่น เกิดจากขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่ตนได้รับมอบหมาย ก็ถือเป็นความผิดตามกฎหมาย มาตราที่ แปด พฤติกรรม ผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบ โดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นมิได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ใด ฐานความผิด การใช้เครื่องสแกนเนอร์ขโมยรหัสผ่าน และข้อมูลของบัตรเครดิต เอ ที เอ็ม รวมถึงการดักรับส่ง เอส เอ็ม เอส อีเมล ข้อมูลภาพเสียงใดๆ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อแนะนำไม่ควรดักรับข้อมูลของผู้อื่น เพราะจะผิดกฎหมาย มาตราที่ เก้า พฤติกรรม ในกรณีที่อาชญากรทางคอมพิวเตอร์ทำการแก้ไขแปลงข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ ทำการแก้ไขเปลี่ยนข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ หรือปล่อยไวรัส ใช้ชุดคำสั่งในทางมิชอบ ฐานความผิด ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มเติม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อแนะนำ ไม่ควรให้ผู้ใดทราบถึงข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ของตนเอง มาตราที่ สิบ พฤติกรรมทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ถูกชะลอ ขัดขวาง จนไม่สามารถทำงานเป็นปกติได้ อาทิเช่น การทำ ดี โอ เอส ถือเป็นความผิดฐานความผิด ผู้ใดกระทำด้วยการประการใดโดยมิชอบ เพื่อให้การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นถูกระงับ ชะลอ ขัดขวาง หรือรบกวน จนไม่สามารถทำงานตามปกติได้ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อแนะนำ การกระทำดังกล่าวทำให้ประชาชนเสียหาย หรือการทำลายบริการทางสาธารณะ หรือทำให้บุคคลอื่นได้รับอันตราย มาตราที่ สิบเอ็ด พฤติกรรม การทำสแปม ปกปิด ปลอมแปลง แหล่งที่มา ไม่ว่าจะเผยแพร่จากเครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ มือถือ อุปกรณ์สื่อสารอื่น ๆ หรือระบบคอมพิวเตอร์ ล้วนแต่มีความผิด ฐานความผิด ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ แก่บุคคลอื่น โดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าว อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น โดยปกติสุข ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน บาท มาตราที่ สิบสาม พฤติกรรม จำหน่ายหรือเผยแพร่โปรแกรมช่วยเล่นเกม ฐานความผิดผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะ เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดตามมาตรา ห้า มาตรา หก มาตรา เจ็ด มาตรา แปด มาตรา เก้า มาตรา สิบ หรือมาตรา สิบเอ็ด จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราที่ สิบสี่ พฤติกรรม forward email ที่มีข้อความเนื้อหาหรือรูปภาพที่ไม่เหมาะสม เป็นเท็จ กระทบความมั่นคง หรือลามกก่ออนาจาร ฐานความผิดมาตรา สิบสี่ ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จำคุกไม่เกิน ห้า ปี ข้อแนะนำ ไม่ forward อีเมลที่ไม่เหมาะสม มาตราที่ สิบห้า พฤติกรรม เจ้าของเว็บ เว็บบอร์ด สนับสนุน ยินยอม การกระทำ เผยแพร่ มาตรา สิบสี่ มีการเตือนหรือแจ้งให้ทราบแล้วว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นเป็นความผิดตามมาตราที่ สิบสี่ เมื่อยังปล่อยให้มีการเผยแผ่ข้อมูลนั้นที่อยู่ในความควบคุมของตน ถือว่าจงใจสนับสนุนยินยอม ฐานความผิด ผู้ใดบริการ ผู้ใดจงใจสนับสนุนหรือยินยอมให้มีการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสี่ ในระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในความควบคุมของตนเอง มาตราที่ สิบหก พฤติกรรม เผยแพร่ภาพตัดต่อให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย หรืออับอาย ฐานความผิดมาตรา สิบหก ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท จำคุกไม่เกิน สาม ปี แนะนำวิธีการใช้คอมพิวเตอร์อย่างมีจริยธรรม จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ บัญญัติสิบประการ จรรยาบรรณที่ให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตยึดถือไว้เสมือนเป็นแม่บทแห่งการปฏิบัติเพื่อระลึกและเตือนความจำ หนึ่ง ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อก่ออาชญากรรมหรือละเมิดสิทธิผู้อื่น สอง ไม่ใช้คอมพิวเตอร์รบกวน การใช้งานผู้อื่น สาม ไม่ทำการสอดแนม แก้ไข หรือเปิดดูไฟล์ของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต สี่ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานเท็จ หก ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการคัดลอกโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์ เจ็ด ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อนำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน เก้า คำนึงถึงผลการกระทำที่จะเกิดขึ้นกับสังคม สิบ ใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบ กติกา และมารยาท ข่าวสาร ข่าว เอาจริง ดี อี เอส เร่งล่าตัวมือแฮ็กเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญ หึ่มโทษทั้งจำทั้งปรับ คืบหน้าเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญถูกแฮ็ก ฝังเพลงฮิปฮอป รวม ดี อี เอส เร่งหาตัวผู้กระทำผิด หึ่ม เข้าข่ายผิด พรบคอมพิวเตอร์ โทษทั้งจำทั้งปรับ กรณีเว็บไซต์ทางรัฐธรรมนูญถูกแฮกเกอร์เจาะระบบ และฝังคลิปจากเว็บไซต์ยูทูบ ที่มีชื่อว่า เพลงฮิปฮอป เข้าแทนที่ พร้อมตั้งหัวข้อหน้าเว็บไซต์เว็บเพจใหม่ว่า แคนการู คอร์ต ซึ่งเป็นภาษาไทยว่าศาลเตี้ยนั้น วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวสารรายงาน นายณัฐวุฒิ ธนาคมมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่า ได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาความมั่นคงความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือ สกมช และ สพฐอ ดำเนินการตรวจสอบโดยด่วนเบื้องต้น พบว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นเว็บไซต์ที่มีการจ้างบริษัทแห่งหนึ่งดำเนินการ มีการเข้าถึงระบบบริการจัดการเว็บไซต์ และมีการเปลี่ยนหน้าเว็บ พร้อมเปลี่ยนยูสเซอร์เนม พาสเวิร์ด ของแอดมิน เพื่อให้การตรวจสอบหาหลักฐานและสาเหตุ โดยได้ระงับการใช้งานเว็บไซต์ดังกล่าวแล้ว และจะดำเนินการสอบสวนอย่างเร่งด่วน พร้อมประสานงานสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ หาตัวผู้กระทำผิดต่อไปดังนี้ กรณีดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา ห้า ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และมาตรการที่ เก้า ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มเติม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอขอบคุณค่ะ